กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เกม CarX Drift Racing 2 กับผม CoNela ครับสำหรับในวันนี้ผมก็จะมารื้อฟื้นความทรงจำสักนิดหนึ่งกับเกม CarX Drift Racing 2 ครับ ต้องบอกว่านี่เป็นรถคันแรกที่ผมเล่นเกม CarX Drift Racing 2 เลยก็ว่าได้สำหรับรถ Evo 9 คันนี้ที่แต่งเป็นลาย Tokyo Drift ในหนังเรื่อง Tokyo Drift นั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมเอารถคันนี้เนี่ย ไป drift กัน แต่ก่อนที่เราจะไป drift เนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของพวกเครื่องยนต์หรือว่าชุดแต่งสำหรับรถคันนี้ที่ผมเคยแต่งไว้แล้วผมขอเล่าย้อนประวัติสักนิดหนึ่งว่า ความเป็นไปเป็นมาของรถคันนี้เนี่ยถามว่ามันมีความทรงจำอะไรกับผมบ้าง ความทรงจำแบบว่าเท่าที่ผมจำได้เลย นั่นก็คือรถคันนี้เนี่ยมันเป็นรถคันแรกในเกมนี้ของผมที่ผมเนี่ยเริ่มเล่นเกม CarX Drift และทำให้ผมเนี่ยติดเกมนี้งอมแงมเลยตั้งแต่นั้นมาและทำให้ผมเนี่ยได้มาทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูในหลายอย่างในทุกๆวันนี้ มันเริ่มต้นจากรถคันนี้แหละครับท่านผู้ชม Evo 9 รถคันนี้ผมเคยเอาไปลงแรงหรือว่าเอาไป drift อะไรแบบว่าแข่งขันอะไรแบบมาก็ หลายอย่างและสำหรับรถคันนี้ก็เป็นรถสำหรับมือใหม่นะเป็นรถแบบ ผู้เล่นเริ่มต้นแบบคันหนึ่งที่ดีเลยอ่ะเป็นรถที่ drift ดี drift ง่าย drift แบบ ไม่ต้องใช้แบบว่าฝีมือเยอะก็ drift ได้ แต่ก่อนผมจะเล่นเป็นแบบว่าปุ่มกดแบบว่าโยกซ้ายขวาใช่ไหมก่อนที่ผมจะมาปรับเป็นแบบพวงมาลัย รถคันนี้ต้องบอกว่าตอบโจทย์มากครับผมสำหรับการเล่นแบบปุ่มกดซ้ายขวาตอนนั้นเท่าที่ผมเล่นมา ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับการเซตจูนรถของเราด้วยแหละครับว่ามันจะทำให้รถเรา drift ดีสักแค่ไหน ก็ แต่ก่อนเนี่ยผมจะเซตจูนแบบว่าปรับเป็นในส่วนของการ drift แบบกดปุ่ม แต่พอผมหันมาใช้พวงมาลัยผมก็ปรับเซตจูนให้มันเป็นอีกแบบหนึ่งให้มัน drift ในพวงมาลัยได้ง่ายขึ้น จะบอกว่าเอาเซตจูนแบบ2อย่างนั้นมารวมกันเลยเนี่ยมัน ได้หรือเปล่ามันไม่ได้เลยครับผมเพราะว่าการ drift เนี่ยมันจะแปลกและแตกต่างไปเลยนะ เพราะว่าการ drift แบบพวงมาลัยเนี่ยมันจะ advance กว่าครับเพราะว่ามันจะคุมรถได้ละเอียดกว่า มันก็จะไม่เหมือนกัน อันนี้ก็ต้อง เล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังก่อน แล้วก็สำหรับเซตจูนรถคันนี้นะครับผมใครที่อยากจะได้ผมก็ได้ทำการเอาไปขายไว้ในตลาดเรียบร้อยแล้วเวิร์กช็อปการปรับจูน แล้วก็ไปที่ การปรับจูนของฉัน นี่ครับ ผมขายไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมใครที่อยากจะซื้อนะครับเซตจูนชื่อว่า CoNela นะครับก็ถ้าผมมาทำคลิปไหนผมก็จะขายเซตจูนรถคันนั้นให้นะครับเพราะว่าจะได้ไม่งงถ้าผมมากดขายหลายๆคันทีเดียวเดี๋ยวบางคนก็จะมาถามว่าพี่กดขายคันนั้นให้หน่อยพี่กดขายคันนี้ให้หน่อยอะไรแบบนี้ครับในส่วนของ ชุดแต่งนะครับชุดแต่งก็จะเป็นผมใส่เป็นของมิสไซนะครับ ของมิสไซก็ทรงประมาณนี้อย่างอื่นจริงๆแบบนี้ผมว่าทรงแบบนี้มันหล่อกว่านะแต่คือ ไม่เอาอะเปลืองทอง <laughs> ผมว่าแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วนะครับ จริงๆก็อยากจะใส่เดิมๆ drift เลยมันก็ เดี๋ยวมันรู้สึกว่ามันโล่งเกินไปผมว่าอันนี้แหละกำลังพอดีแล้ว แต่ดูจากหน้าตาแล้วผมมองว่ามันก็โหดเถื่อนดีอยู่นะ ชุดแต่งไอ้ตัวนี้ แล้วก็เครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์ผมก็ใส่เป็นเครื่องยนต์เดิมๆเลยนะ เดิมๆจากโรงงานเลยนี่ เครื่องยนต์ นี่เครื่องยนต์อันนี้ผมไม่ได้ใส่เลย อันนี้จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์ที่เราสามารถ swap ได้ หรือว่าเปลี่ยนเครื่องได้ แต่ผมไม่มีเลย ไม่มีชิ้นส่วนแม้แต่อันเดียวเลยนะครับคันนี้ แต่คันอื่นนี่เปิดได้แบบมาบ่อยจัง คันนี้นี่ไม่ค่อยได้เลย โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการเริ่ม drift เพื่อแบบว่าแบบรื้อฟื้นความทรงจำสักนิดหนึ่งครับท่านผู้ชม let's go พอกดเข้ามาที่การแข่งขันก็จะมีหลายอีเวนต์ให้เลือกเล่นเลย แต่ก่อนนี่ต้องบอกว่ามันไม่มีแบบนี้เลย แต่ก่อนมันจะมีแค่ไม่กี่เมนูนะ ประมาณ 3-4 เมนูได้ แต่เดี๋ยวนี้มันจะมีห้องออนไลน์เพิ่มเข้ามานะครับผมมันแล้วก็ไอ้ข้างบนเนี่ย low style drift เนี่ย มันคืออะไร เดี๋ยวขอกดเข้าไปดูหน่อย มันคือ อ๋อ มันคืออีเวนท์ที่เราเล่นแล้วเราจะได้รับรถนั่นเอง อ๋อ อันนี้ก็น่าจะมีอยู่นะครับผม แต่วันนี้ผมจะมาเล่นในโหมดผู้เล่นคนเดียวหรือว่า Single Player เดี๋ยวผมจะเล่นในด่านที่ผมแบบว่าถนัดที่สุดก็แล้วกันนะครับ ด่านไหนที่ผมไม่ถนัดผมก็จะไม่เล่นเพราะว่ามันทำให้ผม drift ได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ เราจะมาเริ่มจากด่าน Parking กันเลยครับทุกผู้ชม กดเข้าไปเลยครับด่าน Parking สำหรับ Parking ด่าน Parking ด่านที่ผมถนัดที่สุดก็น่าจะเป็นด่านที่ 4 ด่านที่ 4 ด่านนี้คือเป็นด่านที่ผมเอาไว้ฟาร์มเงินสมัยก่อน คือฟาร์มเงินจนซื้อรถมาได้หลายๆคันมาก โอเค เดี๋ยวเราจะมา drift กันไปครับผมกับ EVO 9 โอ้โหเอาเดี๋ยวนะ <laughs> ทำไมมันกลายเป็น EE 86วะเนี่ยเดี๋ยวผมว่า EVO 9 มาเฮ้ย โอ้โห backward โชว์ไปหนึ่งที โอ้โหไม่หลุดโค้งด้วยเป็นไง เอาเรื่องจัดๆมาล่ะ เอ้ย ไม่ได้จะเอา AE 86มา เดี๋ยวแป๊บนึง ทำไมมันกลายเป็น AE 86วะเนี่ย งงมากเลย โอเค เอาคันเดิมกลับคืนมา EVO 9 โอเค let's go เฮ้ย ตอนนี้มียางเหลือแค่ 50% ไปครับ ลั่นๆไป ตืด backward เดี๋ยวแป๊บนึงนะผู้ชม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมขออนุญาตปรับเสียงก่อน โอเค กลัวว่าเสียงมันจะลั่นไป โอเค เริ่มมาท่านผู้ชมลุยต่อครับ โอ้โห จะ backward ทุกโค้งเลยไม่ได้นะเนี่ยไม่ไหวนะคะแนนไม่ขึ้นเลย เอาเป็นว่าผมจะ drift ไม่เน้นคะแนนก็แล้วกันครับ เราจะ drift เน้นแบบสไตล์การ drift แล้วกัน นี่ drift เข้าโค้งยังไงให้หล่อ เข้าโค้งยังไงให้เนียน ถ้าภาพกระตุกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยเด้อท่านผู้ชม ลุยกันยาวๆครับ โค้งนี้ครับ เหยียบไปเลย ไม่ต้องกลัวแหก ถ้าใครได้ใช้เซตจูนของผมเนี่ยบอกเลยว่า เวลาดีไปเยอะแบบนี้โอกาสแหก น้อยมากครับ รถเราเนี่ยสามารถเลี้ยวได้จนจะหมุนได้360องศา รถยังไม่เสียหลักเลยอ่ะเซตจูนดีจริงของเขาดีจริงๆแหมลองซื้อไปใช้กันดูนะสำหรับเซตจูน CoNela คุ้มค่าแก่เงินที่เสียไปแน่นอน จะบอกว่าใครที่จะซื้อเซตจูนผมต้องอัพเครื่องให้เต็มก่อนเด้อ ของผมเนี่ยเป็นเซตจูนที่อัพเครื่องเต็มเรียบร้อย โอ้ยจะว่าไปก็ไม่ธรรมดานะเนี่ยเราทำคะแนนไปได้ 20,000 กว่า โอ้ยเฉียดจังหวะนี้ 24,000 เฉย เกือบ 25,000 ครับก็ถือว่าได้อยู่ครับสำหรับ Evo 9 วันนี้ โอเคด่านนี้ได้เงินมา 1,900 แต่ก่อนนี่มันได้เยอะกว่านี้นะแต่ก่อนมันได้ตาละประมาณ 2,000 กว่า 2,500 แต่ตอนนี้ทำไมไม่รู้ว่าได้น้อยจัง ตอนนี้ยางหมดแล้วขอเปลี่ยนยางก่อน ปรับผมจะใส่เป็นยาง semi-slick นะเพราะว่ายาง semi-slick มันเหมาะกับรถที่มีแรงม้าเยอะๆถ้าเราไปใส่เป็นยางพวกสปอร์ตนี่ไม่ไหวนะครับลื่นหัวทิ่มครับ โอเคครับต่อไปเดี๋ยวเราไปเลือกด่านกันเลยดีกว่า สำหรับด่านต่อมาที่เราจะมา drift กันเดี๋ยวจะขอ drift ในด่านที่ผมคุ้นเคยกันแล้วกันนะ อย่างเช่นสปริงสโตนนะครับผมนี่ ด่านสปริงสโตนด่านไหนที่ผมเคยเล่นไว้ด่านที่8ด่านสุดท้ายเลยโอ้โหไปเล่นไว้เมื่อไหร่วะเนี่ย ก็ตัวเองเล่นไว้จำไม่ได้ โอเคมาด่านสปริงสโตนครับผม สะบัดไปเลยครับแบบนี้ โอ้ยโอ้ยมีแหกไม่แหกไม่แหกครับไม่แหก โอ้ระดับผมแล้วมันจะแหกได้ยังไง เปริบ เอ้ยตรงนี้เอ้ยไหวไหม ผมกะไว้หมดแล้วคำนวณได้หมดแล้วเนี่ยเห็นไหม พอดีเป๊ะเข้า apex ไม่เข้า apex ครับ ไม่จำเป็นต้องเข้าก็ได้นะครับ apex เนี่ยมันมีไว้ให้สำหรับการแข่งขัน การ เล่นแบบ XDS เท่านั้นนะครับถ้าเรา drift เก็บคะแนนเนี่ยเรา drift ตามลายของเราได้เลย ไม่ต้องไปสนใจครับไม่ต้องไปเข้าก็ได้ครับ เข้าไปมันก็ไม่ได้บวกคะแนนอะไรเยอะแยะเห็นไหมก็ไม่ได้บวกอะไรเยอะแยะมากมาย150โอ้โหเกือบแหกแฮะ ตรงนี้ครับ อันนี้คือสำหรับบางคนไม่รู้ว่าควรจะ drift มายังไงตรงนี้มันต้อง drift ไปแบบนี้ นะครับลายรถแต่ละด่านก็จะไม่เหมือนกันนะครับผม ไม่จำเป็นต้อง drift ตามโค้งเสมอไปครับขอแค่ drift ยังไงให้มันได้คะแนนเยอะ และไหนบอกว่าไม่เน้นคะแนนไง อันนี้ผมบอกให้สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ เฉียดกำแพงไปหนึ่งที ตอนนี้คะแนนเราขึ้นมา30,000เฉย เอ้ยจะว่าไปนี่ก็ drift คะแนนได้ดีเหมือนกันนะสำหรับ Evo 9 ไม่ดีได้ยังไงล่ะมันเป็นรถระดับ tier 4เลย เผลอๆนี่ R1 เลยนะเนี่ย แต่ละโค้งนี้แบบ เกียร์4ตลอดทางครับ โอ้ไม่ถึง R1 ว่ะทุกผู้ชม โอ้ขาด200คะแนนที่จะได้ R1 ไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวมันก็ได้เงินเพิ่มมาเยอะนะถ้าได้ R1 แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเรามา drift ชิวๆแน่รายการ drift ชิวๆได้เริ่มขึ้นแล้วท่านผู้ชม โอเคด่านต่อไปเดี๋ยวขอเป็น Red Rock Red Rock ด่านที่1นี่ ด่านอื่นไม่เล่นนะด่าน Red Rock นี่ปกติแต่ก่อนนี่ผมไม่ค่อยได้เล่นครับ Red Rock นี่ไม่ค่อยได้เล่นเลยจะเล่นก็แค่ด่านนี้แหละด่านเดียว เปิดมาครับเราต้อง backward โชว์ไปหนึ่ง step โอ้โหเกือบแหก โอ้โหตรงนี้ขึ้นเกียร์4ไปเลย จะพยายามคุมรถให้นิ่งที่สุด เปิบโอ้ my god โอ้ไม่แหกโอ้ยไม่แหกเฉย พอดีว่าพีซมีเทคนิคในการคุมรถที่ยอดเยี่ยมไปครับน้องๆโทษที ไปครับโค้งนี้บัตรออกมาไกลๆครับบัตรเข้าไปครับเอ้ยโอ้โห my god เสียคะแนนเฉย แต่ก็ได้อยู่ครับคุณผู้ชมรถเราไม่ได้เสียหลักมาก นี่แน่ชนรถตำรวจไปหนึ่งที ได้คะแนนมา 6,000 ครับซึ่ง R1 นี้คะแนนต้องได้ 11,000 ไอ้บ้าเอ้ยไม่ได้ใกล้เคียงเลย ตอนนี้ยางเหลือ 49% หวังว่าจะ drift ได้อีกสักหนึ่งด่านนะแล้วด่านต่อไปเนี่ย ขอเป็นเดี๋ยวนะไปดูก่อนแล้วกัน ด่านต่อมาเราจะ drift ในด่านที่มีชื่อว่าขอเป็นด่านที่ผมคุ้นเคยนะนี่แอนฟิลด์เอาไม่ใช่แอนฟิลด์นี่มัน airfield <laughs> แอนฟิลด์นั่นมันสนามบอลลิเวอร์พูลครับแต่นี่ airfield เป็นสนามเครื่องบิน โอ้สนามยาวมากครับผมบวกกับยาง 49% ทุกผู้ชมพนันกับผมไหมว่า ยังไงก็หมดก่อนเข้าเส้นแน่นอนสำหรับยาง 49% ของผม สำหรับรถรุ่นนี้โอ๊ยโอ๊ยนี่ไงพลาดอีกแล้วออกตัวมากดพวงมาลัยไม่ติด ได้อยู่ท่านผู้ชมได้อยู่เอ้ยลงเกียร์สอง สเต็ปการหลบเสาครับ อย่างนี้เขาก็เรียกว่าสเต็ปด้วยเหรอ ทุกอย่างของผมมันคือสเต็ปครับ ท่านผู้ชมครับผมอยากจะบอกว่าตอนแรกคลิปเนี้ย ผมอัดไปหนึ่งรอบแล้ว ปรากฏว่าไม่ได้เปิดเสียงเกมไอ้บ้าเอ้ยต้องมานั่งอัดใหม่อีกรอบหนึ่ง ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ <laughs> รำคาญตัวเองที่ไป ไม่ใช่รำคาญต้องใช้คำว่าหงุดหงิด อุตส่าห์ทำไปรอบหนึ่งแล้วแต่เสียงรถดันไม่มีไง โอ้โห ผมนี่แบบขึ้นเลย แต่ก็ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมผมทำใหม่ได้เสมอนั่นแน่ อะไรวะเนี่ย ตรงนี้ทางไปอยู่ทางไหนวะซ้ายหรือขวาผมว่าซ้ายนะนั่นไงแม่มันหลอกเรา ไอ้ป้ายข้างถนนสีแดงๆอ่ะมันเขียนว่าให้ไปทางขวาไง แต่ผมจำได้ไงผมความทรงจำดีผมบอกเลย ตอนนี้คะแนนเราอยู่ที่ 25,000 นะครับ R1 นี่น่าจะประมาณ 50,000 น่าจะไม่ผิด คะแนนแดงจี๊ดไปเลยครับ โค้งมาไกลๆแบบนี้ครับตรงนี้ระวังเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะครับ <laughs> โอ้เสียหลักเสียหลัก ไม่พลาดเลยตรงนี้เป็นโอ้จุดที่เอาไว้รีดคะแนนที่ดีเลยนะเนี่ย ผมพลาดเลยวะ น่าจะได้อยู่แหละคะแนนประมาณ 40,000 น่าจะพอได้อยู่ 40,000 แต่ไม่น่าจะถึง 50,000 ปราบ นี่ไง 40,000 กว่า 42,000 ถึงหรือเปล่าไม่ถึงครับ 41,900 ไอ้บ้าเอ้ยเฮ้ยแต่ยางนี่คือเหลือ 10% นะไปหมดนะ เฮ้ยนี่เราใช้ไปประมาณ 30% นะครับผมประมาณนั้น เดี๋ยวผมขอซื้อยางเปลี่ยนยางไปก่อนแล้วกันชวบ โอเค เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดีฟกันเนี่ยผมขอมาเช็คตลาดสักหน่อยว่าทุกวันนี้รถเขาเนี่ยยังแบบว่ามีรถใหม่ๆเข้ามาอยู่หรือเปล่า แต่ผมคิดว่าก็น่าจะมีนะครับผม แต่ไม่รู้ว่าเป็นผู้พัฒนาเดียวกันกับเกม CarX Street หรือเปล่าเขาน่าจะไปพัฒนาในส่วนของเกม CarX Street นะผมคิดว่า นะครับช่วงนี้เราก็รอกันไปเรื่อยๆครับเขา บอกว่าน่าจะเปิดประมาณโอ้ยเดือนไหนเดือน12นู่นมั้ง วันที่8ที่9เดือน12ถ้าจะไม่ผิดเนี่ยนะไปฟังข่าวมา ต้องรอกันอีกนานเลยครับทุกผู้ชมแหมผม จะได้ทำคอนเทนต์ CarX ก็ไม่ได้ทำเลย <laughs> เนี่ยก็เลยได้มาทำแบบว่าเกม carxdrift แทนที่จะได้ทำเกม carxstreet นี่ก็จะเป็นรถ Silver S15 ซึ่งผมไม่รู้ว่า S15 เนี่ยปัจจุบันนี้เขาขายเป็นเงินเติมหรือว่าทอง หรือว่าตังในเกม อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันนะเพราะว่าตั้งแต่ผมซื้อมาเนี่ยก็นานแล้วนะครับ แต่ก่อนเนี่ยมันจะเป็นในส่วนของเงินในเกมนะเงินสีขาวเงินตัว C ใช้ในการซื้อครับก็ประมาณ 200,000 ประมาณนี้แหละถ้าจำไม่ผิดไม่น่าจะถึงก็ประมาณราคาประมาณนี้แหละ แต่ทุกวันนี้น่าจะเป็นรถเติมแล้วแหละคิดว่านะนี่ เอ้ยทำไมรถคันนี้หน้าตามันเหมือนแบ็คแจ็คจังแต่ก็คิดว่าก็น่าจะเป็นแบ็คแจ็คนั่นแหละนะท่านผู้ชมแต่หน้าตาทรงรถแบบเก่ามาก แต่เอามาทำเป็นรถ drift นี่ก็เท่เหมือนกันนะเนี่ย คันต่อไปคันนี้ก็น่าจะมีนานแล้วคันนี้มีนานแล้วโอ้โหลายอนิเมะการ์ตูนอนิเมะด้วย อย่าบอกว่าหน้าตารถมันบ้านๆแบบนี้อย่าว่ามันไม่แรงนะรถคันนี้ drift โหดชิบหาย โหดจริงรถคันนี้ เดี๋ยวนะ นี่มัน R32 ในเกม FR Legend นี่หว่าเอ้ย ลายนี่คือเหมือนดิเลย <laughs> ก๊อปปี้มาทุกอย่างเลยเนี่ยซื้อลิขสิทธิ์ FR Legend มาหรือเปล่าเนี่ยวะเนี่ยหรือว่า ตั้งใจเอามาทำ หรือว่ามีแรงบันดาลใจในการทำ แรงบันดาลใจแหละข้ออ้างใช่ไหม นี่ครับรถแบ็คแจ็คครับรถที่ผู้เล่นเกม CarX Drift ควรจะมีแต่ผมไม่มีเพราะว่า ผมมีอีกคันหนึ่งละเป็น รุ่นอะไรวะจำไม่ได้เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่รุ่นนี้ที่ผมมี ไอ้คันสีเขียวเนี่ยเนี่ยแฟรงเฟิร์ตแฟรงเกอร์ F รถคันนี้เป็นรถที่ drift โหดชิบหายไปวอดครับ drift แบบ รถแทบจะถอยหลัง drift อยู่แล้วทุกคน <laughs> เอาจริงทุกคนใครไม่เคยดูคลิปไปหาดูนะแฟรงเกอร์ F drift คันนี้พิมพ์ไปดูใน YouTube เหมือนรถมันจะถอยหลัง drift อะคือ drift ยังไงรถมันก็ไม่หมุนนะโกงชิบหายเอาเป็นรถที่เอาไว้รีดคะแนนครับเอาไว้ฟาร์มเงินหรือว่าไปลง rank อะไรแบบนี้โหดชิบหายรถคันนี้ นะครับ ก็หลักๆก็จะมีประมาณนี้เฮ้ย GR Supra 500 กว่าบาทโอ้โห เดี๋ยวนะ ใช้ทองสามารถใช้ทองขับได้ไม่เอาไม่ขับดีกว่าเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อดีกว่าท่านผู้ชมไปกับ EVO ของเรา ด่านต่อไปที่เราจะเล่นครับ เอาเป็น ด่านหิมะไม่เคยเล่น คามิโรสโอ้โหด่านคามิโรสนะ เห็นแล้วเหนื่อยเลยเห็นแล้วเหนื่อยใจเลย เอาเป็นนี่ละกันนะด่านนี้ง่ายไป ด่านที่เท่าไหร่ด่านที่7เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันมีขึ้นให้เรารับรางวัล เฮ้ย ทองต้องเอ้ยโอ้โห เกือบได้รถ แต่รถคันนี้ผมมีอยู่แล้วนี่แบ็คแจ็ครถกระบะผมมีอยู่แล้ว เราน่าจะทำคอนเทนต์เอารถคันนั้นไปแต่งเป็นกระบะซิ่งไทยนะผมว่านะแบ็คแจ็คอะผมว่าน่าจะที่เอาเรื่องเดี๋ยวเราค่อยทำกันแล้วกัน แต่งเป็นกระบะไทยไป drift อะไรแบบนี้ไง มาเดี๋ยวรอบนี้เรามา drift คันนี้ก่อน โอ้โหทางโหดที่หาย ทางไหนวะเนี่ย เอ้ย หลบแบบดิจิทัล โอ้รถไม่แรงดีฟยากนะด่านเนี้ย เนี่ยมันจะเข้าเลนในอย่างเดียวเลยรถนะ โอ้โหชนเละเทะครับ นี่แหละครับฝีมือไม่ได้เล่นนานก็จะมีประมาณนี้แหละ คือการที่เราจะเล่นด่านไหนเนี่ยมันต้องซ้อมครับ ไม่ซ้อมโอกาสพลาดก็สูงแบบนี้ครับ 19,000 คะแนน R1 ได้ไป 15,000 <laughs> ชนเละเทมาตั้งแต่ออกตัวไอ้บ้าเอ้ย นะครับผมก็โอเคไม่เป็นไรหรอก โอเคครับท่านผู้ชมครับผมคิดว่าคลิปนี้ก็น่าจะเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม แต่คลิปหน้าเนี่ยใครอยากให้ผมมาเล่นรถรุ่นอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างหรือว่าใครที่อยากจะดูเกม CarX Drift อีก ผมจะพยายามมาทำให้ดูบ่อยๆก็แล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ชอบเกมนี้ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยเราก็ต้องขอลาตัวกันไปก่อนนะครับผมสำหรับ Evo 9 รถเริ่มต้นของผมนะความทรงจำที่ดีโอเค ขอตัวลาไปก่อนแล้วทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ